สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาผัดเห็ดฟางน้ำมันหอยกันนะครับ ครับทำยังไงนะครับให้น่าทานนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ รับชมให้จบคลิปนะครับผม ครับนี่ครับเลือกเห็ดฟางสวยๆมานะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ นี่ครับน่าทานมากเลยนะครับ สดๆนะครับ ครับมาดูวัตถุดิบต่อไปนะครับ ผมก็จะมีครับต้นหอมนะครับพริกแดงนะครับ หอมใหญ่และก็แครอทนะครับผม ครับวัตถุดิบบางอย่างเราก็มีอยู่นะครับ ก็เอามาทำนะครับ ครับนี่ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับ ครับผม นี่ครับ ครับวัตถุดิบนะครับ ก็น้ำตาลทรายนะครับผงปรุงรสกระเทียมนะครับพริกไทยป่นน้ำปลาซอสปรุงรสซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มความหอมก็เป็น น้ำมันงานะครับผม ครับนี่ครับหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็พริกแดงแครอทนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ นี่ครับเห็ดก็ปอก ส่วนที่ สกปรกแล้วแล้วก็มาผ่าออกนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับกระเทียมก็ทุบไว้นะครับ ครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมที่จะลงมือผัดแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ทำอย่างไรนะครับ ให้อร่อยและน่าทานนะครับ ครับอันนี้เราก็ตัดส่วนที่เป็นมันหมูนะครับ หมูสามชั้นเอาลงมาทอดเลยครับผม ครับให้มีความหอมของมันหมูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทานไปด้วยนะครับ ทานไปด้วยนะครับ นี่ครับกรอบๆนะครับ เหลืองครับ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ครับใส่กระเทียมผัดให้หอมเลยนะครับ กระเทียมนะครับ ให้เหลืองหอมนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คอยดูต่อไปนะครับ ครับหอมมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ชวนทำทานกันในบ้านนะครับ ในครอบครัวนะครับ รับรองอร่อยนะครับผม นี่ก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับ ใส่หมูลงไปเลยนะครับผม ครับผัดให้ให้หมูมีความสุกนะครับ ครับหอมหอมครับหอมหอมนะครับ ครับแล้วก็ใส่ แครอทลงไปนะครับ เพราะว่าแครอทจะสุกยากหน่อยนะครับ นี่ครับผม ครับดูตามขั้นตอนผมไปเรื่อยๆนะครับ ครับน่าทานมากเลยนะครับ เนี่ยใส่ เห็ดฟางลงไปเลยนะครับเมื่อ แครอทเปลี่ยนสีแล้วนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับเครื่องปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ครับผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ใส่พอประมาณนะครับผม ครับถ้ามีน้ำมันงาใส่น้ำมันงาไปนิดนึงครับเพิ่มความหอมนะครับ นี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ผัดให้เห็ดสุกนะครับ ไม่ต้องสุกมากนะครับแล้วก็ ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับเปิดมาแล้วนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะใส่อะไรต่อนะครับคอยดูนะครับ นี่ครับใส่ต้นหอมลงไปนะครับแล้วก็ หอมหัวใหญ่แล้วก็พริกแดงนะครับใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆสักครู่นะครับแล้วก็ ตักขึ้นได้เลยนะครับชิมรสชาติแล้วนะครับ มีความเข้มข้นนะครับของน้ำผัดด้วยนะครับ นี่ครับหอมอร่อยเลยนะครับ ชวนเพื่อนๆทำทานกันนะครับในบ้านนะครับในครอบครัวนะครับ ครับเห็ดก็จะมีความสุกกำลังดีนะครับไม่ไม่สุกมากนะครับแต่ว่า เวลาเคี้ยวแล้วกรอบกรุบๆเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับตักใส่จานเลยนะครับ พร้อมข้าวสวยร้อนๆนะครับรออยู่นะครับ นี่ครับน่าทานมากๆเลย ครับเชิญชวนนะครับทำทานกันนะครับนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับถ่ายให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับมีความกรุบ กรุบนะครับผมสำหรับเห็ดนะครับ นี่ครับสีสันน่าทานมากเลยนะครับ ครับชวนทำทานกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ ขอทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ